มาต่อกันที่เรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบที่2นะครับที่จะมีขึ้นในวันที่ 27 กรกฎาคมนี้นะครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการดูแลความปลอดภัยเกี่ยวกับการชุมนุมนะครับและอาจจะมีการเพิ่มกำลังในการรักษาความปลอดภัยรวมทั้งพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับโดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้มีการเปิดเผยถึงมาตรการในการรักษาความปลอดภัยนะครับและ การรักษาความสงบเรียบร้อยจากการชุมนุมของกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับโดยท่านบอกว่าได้ให้แต่ละหน่วยเนี่ยจัดทำแผนในการดูแลความสงบเรียบร้อยในแต่ละพื้นที่โดยจะมีการดำเนินการนะครับภายใต้พรบการชุมนุมเป็นหลักและเห็นว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะชุมนุมและแสดงความเห็นได้ตามกรอบของกฎหมายแต่ต้องมีการแจ้งการชุมนุมล่วงหน้าเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้เตรียมกำลังเข้าไปดูแลรักษาความปลอดภัยด้วยซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ชุมนุมและเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะครับ สำหรับการชุมนุมในวันที่ 27 กรกฎาคมที่จะมีการชุมนุมที่บริเวณหน้ารัฐสภานั้นนะครับทางเจ้าหน้าที่จะใช้แผนปฏิบัติการเดิมโดยจะต้องมีการประเมินสถานการณ์และการข่าวแบบวันต่อวันเพื่อปรับใช้ในวันจริงและเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการแทรกแซงสถานการณ์เจ้าหน้าที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและเป็นไปอย่างประนีประนอม ส่วนในพื้นที่ต่างจังหวัดที่มีการจัดการชุมนุมนั้นนะครับก็ได้สั่งการให้ตำรวจในพื้นที่เนี่ยไปติดตามสถานการณ์เรื่องนี้อย่างใกล้ชิดแล้วเช่นเดียวกันครับ
ไปพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นเศรษฐกิจกันครับ